สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับครูแคทนะคะ เหมือนเดิมเลยวันนี้เราก็จะมาเจอกันในรายวิชาพละศึกษานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมีท่าทางนะคะในการปฏิบัติมาฝากให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูแคทนะคะก็ได้นำท่านะคะ การเดินซิกแซกนะคะมาฝากนักเรียนนะคะ ซึ่งในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้ปฏิบัติในส่วนของการยืนแยกขานะคะ ขาซ้ายขาขวานะคะ การยืนแยกขาไปแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของท่าทางการเดินซิกแซกนะคะ ซึ่งในการเดินซิกแซกนะคะ นักเรียนก็จะได้ฝึกในส่วนของความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนำไปสู่พื้นฐานของการเล่นกีฬาการออกกำลังกาย และการทำกิจกรรมอื่น ๆ ได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราเนี่ยจะไปฝึกปฏิบัติกันนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมนะคะที่ครูแคทสอนตลอดเลย ในการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานะคะ นักเรียนจะต้อง อะไรคะ จะต้องอบอุ่นร่างกายนะคะ จะต้องอบอุ่นร่างกายก่อน ฉะนั้นเดี๋ยวก่อนไปฝึกปฏิบัติ เรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะ ในการฝึกปฏิบัตินะคะเมื่อเราอบอุ่นร่างกายหรือว่าเรากระตุ้นร่างกายกล้ามเนื้อทั้งกล้ามเนื้อทั้งส่วนต่างๆของเราเรียบร้อยแล้วนะคะให้มีความพร้อมก่อนที่เราจะไปฝึกปฏิบัติและก็เล่นกีฬานะคะเมื่อเราปฏิบัติเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปเริ่มปฏิบัติกันได้นะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะปฏิบัตินี่นะคะคืออุปกรณ์นะคะที่ครูแคทได้นำมานะคะให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติซึ่งเป็นอุปกรณ์นะคะที่นักเรียนสามารถหาได้ง่ายๆเลยเป็นขวดน้ำเปล่าๆนะคะที่ขวดน้ำที่ใช้แล้วนะคะแล้วก็เอาไปใส่น้ำนะคะนำไปใส่น้ำมา ซึ่งจำนวนของขวดน้ำนะคะนักเรียนก็ ทั้งหมดก็5ขวดด้วยกันนะคะให้นักเรียนหามา5ขวดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแบบนี้เลยนะคะใส่น้ำแบบที่ครูแคททำเลยนะคะต่อไปเมื่อเรามีอุปกรณ์แล้วนะคะเมื่อเรามีอุปกรณ์แล้วเราก็จะมาดูในส่วนของระยะนะคะระยะของการจัดลำดับก่อนที่เราจะไปปฏิบัติกัน ในส่วนของการวางขวดน้ำนะคะให้อยู่ในแนวตรงนะคะในแนวเดียวกันนะคะนักเรียนอาจจะวางบนเส้นก็ได้นะคะเพื่อความตรงนะคะ การวางนะคะนักเรียนจะต้องเป็นคนวางเองนะคะผู้ปกครองห้ามวางให้นะคะเพราะว่าคนที่ปฏิบัตินะคะก็จะเป็นนักเรียนฉะนั้นก้าวของนักเรียนและก้าวของผู้ปกครองจะไม่เหมือนกันนะคะให้เราใช้ก้าวของตัวเองนะคะ ครูแคทก็จะก้าว1ก้าวนะคะของครูแคทแล้วก็วาง นะคะ ต่อไปนะคะ1ก้าวนะคะ1ก้าว ของครูแคทนะคะแล้วก็ครูแคทก็จะวาง นะคะวางให้ตรงกันนะคะ ก้าวของเรานะคะ1ก้าวของเรานะคะ1ก้าวของเรานะคะเห็นไหมเอ่ยอันนี้คือก้าวของครูแคท หรือนักเรียนจะก้าวไปแบบนี้เลยก็ได้แล้วก็วาง นะคะวางให้ตรงกัน แล้วก็ต่อไปก็ก้าว นะคะ1ก้าว นะคะแล้วก็ต่อไปขวดสุดท้ายนะคะก็ก้าวไป อันนี้คือก้าวของครูแคทนะคะแต่ละระยะเนี่ยแต่ละขวดระยะของแต่ละขวดเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่ามันเท่ากันนะคะเพราะว่าเป็นก้าวของเรานะคะก้าวแต่ละก้าวจะเท่ากันนะคะไม่ต้องเอื้อมแบบนี้นะคะไม่ต้องเอื้อมให้สุดแบบนั้นนะคะให้นักเรียนก้าวธรรมดาเลยแล้วก็วางก้าวธรรมดาแล้วก็วางก้าวธรรมดาแบบนี้แล้วก็วางขวดน้ำได้เลยนะคะจนครบ5ขวดฉะนั้นเนี่ยระยะของขวดน้ำก็จะเท่ากันนะคะซึ่งคนที่วางขวดน้ำอย่าลืมนะคะว่าจะต้องเป็นนักเรียนไม่ใช่ผู้ปกครองนะคะเพราะว่าเวลาปฏิบัติเนี่ยนักเรียนจะปฏิบัติไม่ได้นะคะเมื่อเราวางขวดน้ำเสร็จแล้วเรามาเริ่มการปฏิบัติกัน นักเรียนจะเริ่มฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้นะคะให้ในการปฏิบัติเนี่ยให้เราปฏิบัติไปและปฏิบัติกลับมานะคะแล้วก็กลับมาอยู่ในท่าตรงเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของการปฏิบัตินะคะ ให้นักเรียนก้าวไปทางนี้ก่อน ทางขวามือนะคะหรือใครถนัดซ้ายนะคะก็จะทางซ้ายก็ได้นะคะคุณครูไม่ว่าแล้วแต่ความถนัดของเราเลย นะคะ แล้วก็มาอยู่ที่ฝั่งนี้แล้วก็ในการเมื่อเรามาถึงอีกฝั่งแล้วเราก็จะต้องปฏิบัติกลับไปนะคะปฏิบัติกลับไปเลย ปฏิบัติไปและปฏิบัติกลับนะคะแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะการวางขวดน้ำนักเรียนต้องวางด้วยตนเองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยในการปฏิบัติแบบนี้ก็เป็นท่าทางการฝึกปฏิบัติที่ง่ายมากๆเลยนะคะให้น้องๆได้ปฏิบัติในการปฏิบัติเนี่ยห้ามทำให้ขวดน้ำล้มนะคะห้ามทำให้ขวดน้ำล้มเด็ดขาดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในการฝึกปฏิบัตินะคะนักเรียนก็จะได้ทั้งความคล่องแคล่วความว่องไวนะคะแล้วก็เป็นพื้นฐานของการฝึกกีฬาต่างๆและการทำกิจกรรมต่างๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนในส่วนของงานท้ายบทหรือว่าท้ายคลิปนี้นะคะให้นักเรียนฝึกปฏิบัตินะคะอย่าลืมว่าจะต้องอบอุ่นร่างกายก่อนนะคะพื้นที่สถานที่ในการปฏิบัติก็ ดูความเหมาะสมด้วยนะคะควรใส่รองเท้าด้วยนะคะนักเรียนในการฝึกปฏิบัตินะคะควรใส่รองเท้า นะคะไม่ใส่แมสออกกำลังกายนะคะ แล้วก็คุณครูแคทฝากในเรื่องของการทำงานส่งนะคะงานส่งเนี่ยหลายๆคนเลยเราผ่านมา2คลิป3คลิปกันแล้ว 2-3 คลิปแล้วนะคะยังไม่ส่งเยอะมากๆนะคะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนนะคะทำงานส่งด้วยนะคะ ถ้าเกิดนักเรียนสามารถทำเป็นรายคาบเลยนะคะนักเรียนก็จะไม่มีงานค้างนะคะ พอถึงคาบพอเราดูคลิปเราได้เรียนเราได้ฝึกปฏิบัติเสร็จให้นักเรียนถ่ายคลิปแล้วก็ส่งทันทีเลยต่อไปนักเรียนก็จะไม่มีงานค้างแล้วก็จะไม่เหนื่อยไม่ต้องตามงานย้อนหลังกันนะคะฝากในตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะเหมือนเดิมเลยก็ยังมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เหมือนเดิมนะคะให้นักเรียนดูแลตัวเองนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะไปไหนมาไหนนะคะหลีกเลี่ยงผู้คนเยอะนะคะ ถ้าเกิด ได้เปิดภาคเรียนเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแคทก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะส่วนอาทิตย์ต่อไปนั้นเนี่ยครูจะนำท่าทางไหนมาให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติเดี๋ยวเราไปติดตามอาทิตย์ต่อไปนะคะอาทิตย์นี้เนี่ยครูก็ขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย